สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครนายก ได้ดำเนินงานโครงการส่งเสริมการเกษตร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้งบประมาณกรมส่งเสริมการเกษตร และโครงการภารกิจในพื้นที่ ดังนี้ โครงการภายใต้กลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร จัดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ไตรมาสที่สอง ผู้ร่วมงานจำนวน สองร้อยยี่สิบ คน เกษตรกรและผู้ร่วมงานได้รับบริการทางด้านการเกษตร โครงการทะเบียนเกษตรกรและบริหารจัดการสารสนเทศการเกษตรด้านพืช เพื่อใช้สำหรับเป็นข้อมูลประกอบการเข้าร่วมโครงการและมาตรการของภาครัฐ โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ดำเนินกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการประเมินศักยภาพสพกหลัก กิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรผู้นำ กิจกรรมถอดบทเรียนสภกหลัก กิจกรรมประชุมคณะกรรมการเครือข่ายสภกและแปลงใหญ่ระดับอำเภอ จำนวน สี่ ครั้ง กิจกรรมพัฒนาสภกและพัฒนาศักยภาพสภกเครือข่าย กิจกรรมพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นและนวัตกรรมด้านการเกษตร เพื่อเสริมสร้างอัตลักษณ์พื้นถิ่น โครงการภายใต้กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร โครงการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน กิจกรรมประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนอำเภอ จำนวน สอง ครั้ง กิจกรรมสนับสนุนการยกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจชุมชนระดับปานกลาง จำนวน หนึ่ง แห่ง และวิสาหกิจชุมชนระดับต้องปรับปรุง จำนวน หนึ่ง แห่ง โครงการพัฒนาอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน โครงการพัฒนาทักษะและแนวคิดผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร กิจกรรมพัฒนาสมรรถนะเกษตรกรให้เป็น สมาร์ทฟาร์มเมอร์ โครงการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรและองค์กรเกษตรกร กิจกรรมพัฒนาศักยภาพกลุ่มยุวเกษตรกรต้นแบบ โครงการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรและองค์กรเกษตรกร กิจกรรมพัฒนาทักษะเกษตรสูงวัยเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างรายได้ โครงการภายใต้กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ เพื่อปรับเพิ่มผลิตภาพการผลิต กิจกรรมจัดเวทีวิเคราะห์ประเมินศักยภาพ ห้า ด้าน และกิจกรรมจัดเวทีแห่งการเรียนรู้ พร้อมทั้งสนับสนุนปัจจัยการผลิตและวัสดุทางการเกษตร เพื่อพัฒนาการผลิตตามระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ กิจกรรมจัดประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่ายแปลงใหญ่และสพกระดับอำเภอ โดยจัดประชุมจำนวน สี่ ครั้งต่อปี กิจกรรมพัฒนาคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรในแปลงใหญ่ ติดตามเยี่ยมเยียนและให้คำแนะนำเกษตรกรที่ยื่นขอ จี เอ พี โครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นเพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่ ดำเนินการติดตามประเมินผลเกษตรกรที่เข้าร่วมการอบรม โครงการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานและบริการมูลค่าสูง โดยการติดตามจัดเก็บข้อมูลเพื่อประเมินผลและวิเคราะห์ศักยภาพสินค้าเกษตร โครงการภายใต้กลุ่มงานอารักขาพืช โครงการส่งเสริมการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างการรับรู้ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนเกษตรในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตร และจัดทำสื่อนิทรรศการเพื่อประชาสัมพันธ์ โครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืชเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร จัดอบรมให้ความรู้กับเกษตรกร และสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้กับเกษตรกรที่เข้ารับการอบรม กิจกรรมเฝ้าระวังการระบาดศัตรูพืชเชิงรุกและการแจ้งเตือน สำรวจติดตามสถานการณ์การระบาดของศัตรูพืช การบูรณาการงานส่งเสริมการเกษตรกับหน่วยงานอื่น เช่น โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพในพื้นที่รับน้ำเขื่อนขุนด่านปราการชล อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการเลิกเผานาข้าวเราทำได้ อำเภอเมืองนครนายก โครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ โครงการผู้นำต้องทำก่อน โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โครงการไถกบคนละครึ่ง ย่อยสลายตอซังสร้างดินยั่งยืน ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม โครงการจัดฝึกอบรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้การเกษตรตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และโรงเรียนในเขตพื้นที่ ร่วมดำเนินโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเกษตรในสถานศึกษา สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครนายก ดำเนินการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตร ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพเกษตรกร ยกระดับคุณภาพสินค้า และสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนเกษตรอย่างยั่งยืน